สวัสดีครับ สวัสดี FC ช่างหำ DIY ทุกท่านนะครับ วันนี้พามาดูเจ้าเครื่องตัดหญ้า2จังหวะยี่ห้อแมกนัม โมเดล 411 ครับ กับอาการเนี่ยสายหย่อนอย่างนี้นะครับ สายลานดึงหย่อนอย่างนี้ เราจะแก้ยังไงก็ เดี๋ยวทำให้ดูครับผมง่ายนิดเดียวครับ ตัวสปริงมันอ่อนไปนะครับ ให้เราทำการตึงสายขึ้นมาใหม่นะครับผม วิธีตึงสายก็ ง่ายๆครับผม ก็ แคะตรงนี้ออกนะครับ แล้วมันจะมีปมเชือกอยู่ข้างใน นี่ไงครับ มันจะมีปมเชือกอยู่ข้างใน บางท่านดึงให้ตึงอย่างนี้แล้วก็ทำปมใหม่ อย่างนี้ไม่ถูกนะครับ เพราะว่าสายลานสตาร์ทก็จะสั้นลงไปด้วย ให้เราถอด ตรงนี้ออกมาตัวนี้แกะไม่ได้หรอกครับ ต้องตัดทิ้งอย่างเดียว เพราะว่าเชือกลานสตาร์ทนี้มัน ถอดไม่ได้ครับผม มันแก้ปมไม่ได้ มันแก้ได้ มันแก้ยากมากครับผม ผมก็เลยทำการตัดทุกครั้งที่ทำนะครับ ผมลองพยายามจะแก้ปมแล้วมันทำยากมาก ก็เอามือดึงออกอย่างนี้นะครับ แล้วก็ จับตัวลานไว้ครับไม่ให้หมุนกลับ แล้วก็เอาไขควงเขี่ยเชือกกลับออกมาอย่างนี้นะครับ กลับออกมาอย่างนี้ให้เราจับเชือกกับตัวลานข้างในให้ติดกันอย่างนี้ แล้วก็หมุนทวน หมุนให้ทวน หมุนทวนสปริงลานนะครับ พอมันตึงมากแล้ว ตึงมือมากแล้วประมาณ 2-3 รอบก็ให้เราสอด เข้ามารูเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ประกอบกลับเข้าไปเหมือนเดิม ประกอบกลับเข้าไปเหมือนเดิม แล้วก็ทำปมไว้ที่ปลายสายเหมือนเดิมนะครับ โอเคครับ เห็นไหมครับ จะเอาตึงแค่ไหนก็ได้ครับผม จะเอาตึงแค่ไหนก็ได้ครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่องช่างหำ DIY ได้นะครับผม ขอบคุณครับ